ช่วงนี้อาจจะได้ยินบ่อยๆ ในเรื่องของการทำให้รู้สึกผิด
ค่ะ
การที่เราไม่ได้ทำตามความต้องการของอีกฝ่าย
อืม
มันแปลว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเราไม่ได้รักเขา
อืม Toxic Relationship ที่นำไปสู่โรคไมเกรนซึมเศร้ารวมถึงวิตกกังวลได้
ความสัมพันธ์ที่ทำร้ายอะค่ะไม่ได้แปลว่ามันเป็นการทำร้ายร่างกายเสมอไปเราจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นตัวปัญหาสูญเสียความมั่นใจในการที่จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นความผิดของเราตลอดเวลา
อ
คุณค่าของตัวเองมันถูกลดค่าลง
ืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จ
สวัสดีค่ะบาย
ี ค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายการ Inside Out Talks นะคะที่เราจะมาพูดเรื่องใจแบบไม่ตัดสินนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของ Toxic Relationship นะคะที่นำไปสู่โรคไมเกรนซึมเศร้ารวมถึงวิตกกังวลได้นะคะหลายๆท่านนะคะในที่นี้อาจจะเคยเจอความสัมพันธ์เนาะที่มันไม่สมดุลซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ที่เป็นพิษบ่อนทำลายทั้งร่างกายและจิตใจของเรานะคะพบกับพี่จิ๊บนะคะคนเดิมของเรานะคะเดี๋ยวพี่จิ๊บแนะนำตัวกับกล้องสำหรับผู้ชมที่ยังไม่เคยฟังเราค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่จิ๊บนะคะพี่จิ๊บเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะซึ่งก็ให้บริการการปรึกษาอยู่กับ Smile Migraine ค่ะค่ะ Sofex Space อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ย่านช้างม้อยค่ะเราเป็นศูนย์บริการให้การปรึกษาเชิงจิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลจิตใจผ่านกระบวนการทางศิลปะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีกระบวนการปรึกษาเชิงจิตวิทยาปรึกษาเดียวปรึกษาแบบคู่รักหรือว่าครอบครัวรวมถึงมี
ค่ะ อืม
Crystal Bowl Sound Healing ค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายการนอนหลับและปรับการโฟกัสค่ะบาย
ค่ะ อืมค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ
อืม
มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ
ค่ะคือความสัมพันธ์ที่ทำร้ายอะค่ะมันไม่ได้แปลว่ามันเป็นการทำร้ายร่างกายเสมอไปค่ะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอยู่ในนั้นแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม อ
รู้สึกสูญเสียความมั่นใจในการที่จะอยู่ตรงนั้น
ืม ค่ะ
มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นความผิดของเราตลอดเวลา
อ
คุณค่าของตัวเองมันถูกลดค่าลงอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อืม
คือมันลักษณะคล้ายๆกับว่ามันมีความกังวลมีความเศร้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่เท่าเทียมมันเกิดความเครียดได้ง่ายๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อแล้วเราจะมีแบบตัวอย่างพี่เจียวมีตัวอย่างเหตุการณ์ไหมคะว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันคือ toxic relationship นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคืออย่างที่เล่าไปว่ามันจะไม่ชัดเจนเหมือนการทำร้ายร่างกายที่มันเป็นภายนอกกันอย่างเงี้ยเนาะคะแต่อาจจะเกิดจากยกตัวอย่างเช่นที่
นะคะ ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะได้ยินบ่อยๆในเรื่องของการทำให้รู้สึกผิดเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม
การที่อาจจะมีบางคำพูดเงี้ยค่ะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ทำตามความต้องการของอีกฝ่ายเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันแปลว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเราไม่ได้รักเขา
อ๋อ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเป็นการเหมือน blaming อีกคนนึงให้จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นแต่ว่าอาจจะถูก
ค่ะ อืม
blaming ว่าเธอผิดนะอย่างนี้ในความสัมพันธ์อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
อืม ค่ะ
อ่า
หลายๆครั้งเราอาจจะพบว่าการที่เราจะแสดงความรู้สึก
ค่ะ
ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันแปลว่ามากเกินไป
อื
เราคิดมากไปเรารู้สึกมากไปความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอคิดไปเองเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อืม อ่าบางทีในความสัมพันธ์นะคะพี่จิ๊บการที่เราอะเป็นคนที่ถูกให้รู้สึกผิดแบบนั้นอะมันส่งผลต่อความมั่นใจของเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเวลาที่ทำให้รู้สึกผิด บ่อยๆอะค่ะมันจะทำให้เราสงสัยในความต้องการสงสัยในคุณค่าสงสัยในความเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะเราจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นตัวปัญหาจนในที่สุดเราก็จะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ก็มีการเล่นความรู้สึกของเราแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือเราจะเริ่มรู้สึกกังวลสับสนค่ะในความจริงอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางครั้งเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้สึกว่าต้องคอยขอโทษอยู่ตลอดเวลาแม้บางครั้งความผิดนั้นมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเราทั้งหมดเงี้ยค่ะหรือว่าการที่อยู่กับเขาเนี่ยเรารู้สึกเหมือนมันต้องคอยระมัดระวัง
อืม อืม
ระแวดระวังเหมือนยืนอยู่บนเปลือกไข่ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมเรากำลังยืนอยู่แบบความเปราะบางของบางอย่างที่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่
อืม ค่ะ
ทำไมหลายๆคนอาจจะแบบยอมทนน่ะทำไมถึงยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเราก็รู้ว่ามันเปราะบาง
อืม คือเราคิดภาพว่าพอความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นเนี่ยความผูกพันมันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วเราก็มีความหวังอะค่ะว่ามันอาจจะดีขึ้นในสักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปมันก็จะดีขึ้นเองเงี้ยนะคะ
อืม อืม
หรือรวมถึงพี่จิ๊บอยากจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะเป็น trauma response อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการตอบสนองต่อบาดแผลทางอารมณ์ทางจิตใจที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม อืม
อาจจะทำให้เรามีความกลัวลึกๆในการที่จะอยู่คนเดียวในการที่จะสูญเสียใครหรือว่าเราไปเรียนรู้มาจากที่ไหนสักที่อย่างเงี้ยค่ะว่า
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เราไม่คู่ควรกับความรักที่มันดีกว่านี้หรอก
อื
ค่ะ
มมันก็เลยทำให้เราต้องหลายๆคนก็ยังทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วอะค่ะหลายๆคนที่ทนอยู่ในกับความสัมพันธ์นี้มันก็เกิดความเครียดเกิดขึ้น
อืม ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ มันเกิดความเครียดเกิดขึ้นแล้วก็ แบบความเครียดเนี้ยค่ะจริงๆแล้ว มันส่งกับจิตใจแน่ๆแหละ
อือหืออืม
แล้วมันจะส่ง reflect กับร่างกายด้วยไหมคะ
ส่ง reflect กับร่างกายค่ะว่าตอนที่มันมีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายมีการหลั่งสารมีฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลตลอดเวลาซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยค่ะมันจะทำให้ภาวะร่างกายของเราอ่ะมีความดันสูงขึ้นระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอแล้วก็บาดจะเคยได้ยินว่าเครียดลงกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะรวมถึงการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม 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 อืม
ปวดตามร่างกาย แล้วแน่นอนค่ะปวดหัวบางคนก็มีปวดหัวหลายอย่างรวมถึงการเกิด
อืม
migraine ได้อีกด้วยค่ะ
ความเครียดเหล่านี้พอมันสะสมสะสมเนาะมันน่าจะเหมือน
อืม
migraine นะคะพี่จิ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือสะสมมันเกิดก็เกิดการเป็นเรื้อรังเรื้อรังมันก็จะส่งผลกับร่างกายของเรา
อืม ค่ะ
รวมถึงเรื่องการนอนไม่หลับอย่างนี้ยังไงนะคะมันส่งผลยังไงให้ร่างกายมันถูก reflex เกิดขึ้นระยะยาวอะค่ะ
ค่ะคือเหมือนที่บายเข้าใจเลยเวลาความเครียดสะสมคอร์ติซอลสะสมในร่างกายอย่างเงี้ยเนาะคะมีผลต่อการนอนไม่หลับ
อืม ค่ะ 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 อื
ค่ะ
ม
ด้วยการที่ เราก็จะอยู่ในโหมดระแวดระวังภัยโหมดตื่นตัวอย่างเงี้ยค่ะร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะพักได้ยากทำให้เข้าหลับได้ยากหรือว่าหลับไม่ลึกอย่างเงี้ยค่ะพอเรานอนไม่หลับเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้ migraine ยังคงอยู่หรือว่ามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะ อืม อ๋อ อื ม อืมอืม อืม ค่ะ
รวมถึงว่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะไปทำให้หลอดเลือดที่สมองค่ะหดขยายก็เป็นสาเหตุโดยตรงของการเป็น
อืม
migraine
อาโอเคมันก็หมายถึงการรักเขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
มีภาวะความเครียดทุกอย่างมันถูกสะสมจนทำให้เกิด migraine พี่จิ๊บพอจะมี
อืม
trick กับแนะนำกับผู้ชมไหมคะว่าเราควรจะจัดการความคิดความคิด ของเราอย่างเงี้ยยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือเราจะดึงจิตใจของเราดึงความคิดของเรามาอยู่ที่ฐานกายค่ะโดยการที่เราอาจจะสื่อสารกับร่างกายของเราผ่านลมหายใจค่ะโดยการหายใจเข้าลึกออกยาวหายใจด้วยเทคนิค4 7 8ค่ะก็คือหายใจเข้านับ4กั้นลมไว้7แล้วก็หายใจให้ยาวเป็น8เงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ก็ทำซ้ำๆได้ตอนก่อนที่เราจะเข้านอนเนาะรวมถึงการเขียนความคิดนั้นออกมาค่ะเขียนสิ่งที่กังวลเขียนสิ่งที่มันอยู่ในใจเขียนโดยที่ไม่มีการตัดสินว่าจะผิดหรือถูกค่ะเอาความคิดมันออกมาให้หมดนะคะหรือรวมถึงการทำ
อืม
body scan ค่ะซึ่งสามารถที่จะ search
อืม
คลิปเหล่านี้ใน YouTube ได้เลยนะคะมันก็จะเหมือนกับว่าเป็น
อืมค่ะค่ะ
guided meditation ก็คือมันืเขาก็จะพูดแล้วเราก็ทำตามสิ่งที่เขาไกด์อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอ ม อืม อื แล้วก็จริงๆหลายๆคนนะคะรู้แหละเรารู้อยู่ในแก่ใจเราแหละว่า
อืม
เราอยู่กันความสัมพันธ์นี้อยู่แต่มันยังออกไม่ได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะแต่ใจเราอ่ะก็พังไปแล้วด้วยร่างกายเราก็พังไปด้วยพี่จิ๊บมีวิธีแนะนำไหมคะว่าเราจะปกป้องใจของเรายังไงอะค่ะจากความสัมพันธ์แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ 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 เข้าใจว่ามันยากเนาะคือบางทีเราก็รู้ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับเราอะแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะดูแลภาวะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทันทีใช่ไหมคือเราอาจจะต้องเริ่มฝึกการตั้งขอบเขตค่ะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม อืม
ขอบเขตเรื่องว่าเรื่องเนี้ยมันมากเกินไปนี้รับไม่ได้เรื่องนี้พอทน หรือว่า
อืม
ตั้งเวลาในการที่จะพูดคุยหัวข้อยากๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางครั้งเนี่ยการที่เราหลีกเลี่ยงหัวข้อที่จะสร้างความเครียดให้เราณช่วงนั้นนะก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะบางคนก็จะได้รับคำแนะนำมาว่าห้ามหนีปัญหา
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมคะแต่ในบางครั้งเนี่ยการที่เราตั้งขอบเขตแล้วก็
อืม อืม
ถอยออกมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการที่ทำให้เรากลับมาดูแลจิตใจ
อืมอืมอืม อืมอืม
เรากลับมาสงบนิ่งก่อน
อืม
แล้วก็กลับไปพูดคุยในช่วงเวลาที่เรานิ่งแล้วก็สงบอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการตรงเนี้ยมันจะสร้างบทสนทนาที่
อืม
healthy ขึ้นแล้วก็ลดืการโต้เถียงกันระหว่างที่เราคุยกันถึงเรื่องยากๆค่ะ
อ ม อืมเราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ก็หลายๆคนที่ตอนนี้อาจจะตระหนักรู้แล้วแหละว่าฉันกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็น toxic relationship อยู่ ออกมาได้ทันทีหรือยังออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่ากำลังรู้สึกนี้อะค่ะว่า
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่กำลังทำร้ายร่างกายและจิตใจอะเราควรจะเริ่มต้นดูแลตัวเองยังไงดี
การเริ่มต้นในการดูแลจิตใจตัวเองตรงนี้ค่ะคือการที่เรายอมรับให้ตัวเองได้รู้สึกก่อนค่ะการที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกว่าสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยมันไม่ได้มากเกินไปและมันมีเหตุผลที่มาที่ไปของความรู้สึกนั้นค่ะแล้วก็การที่เราจะกลับมาดูแลจิตใจตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจตรงนี้ค่ะมันเป็นการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคู่ของเราในระยะยาวเมื่อเราแข็งแรงเขาแข็งแรงในวันนั้นเรามาเจอกันมันก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงปลอดภัยมากขึ้นในความสัมพันธ์คืออยากจะชวนให้มองว่าการที่เราจะดูแลตัวเองก่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะแต่ว่ามันคือการดูแลความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่
ค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะกลับไปรักและปกป้องใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะเมื่อใจปลอดภัยร่างกายของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะก็จริงๆถ้าใครหลายคนนะคะกำลังรู้สึกเหนื่อยท้อแท้นะคะหรือว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะใน Smile Migraine ของเรานะคะก็มีนักจิตนะคะให้บริการให้คำปรึกษาด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นซึมเศร้าเป็นไมเกรนหรือว่าวิตกกังวลต่างๆไม่ว่าจากด้วยตัวโรคหรือว่าจากด้วยใจของเราเองเงี้ยค่ะสามารถ add ไลน์มาได้นะคะที่ SM Clinic นะคะหรือว่าปรึกษากับเราได้ที่ Smile Migraine Application นะคะแล้วเจอกันใน Inside Out Talk คลิปหน้านะคะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรค่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่จิ๊บมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ